อยากพักผ่อนในกรุงเทพใช่ไหม ปักหมุด 9 โรงแรม พร้อมดีลลดแรงกับ Trip.com ทั้งสะดวกสบายและคุ้มค่าสุดๆ Zircon Hotel พักผ่อนอย่างมีสไตล์ที่ Zircon Hotel รามคำแหง 40 กรุงเทพ พบกับบรรยากาศอบอุ่น และบริการสุดพิเศษ เหมาะสำหรับทั้งการพักผ่อนและการทำงาน ใครมองหาที่พักสบายๆในกรุงเทพ ต้องไม่พลาด ราคาเริ่มต้น 643 บาทต่อคืน Moca Hotel ทำเลดี ใกล้สนามบินดอนเมือง เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง พร้อมบริการเป็นกันเอง และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าคุณจะมาพักผ่อนหรือติดต่อธุรกิจ ที่นี่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ราคาเริ่มต้น 637 บาทต่อคืน The Home Hotel บรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน พร้อมบริการดีเยี่ยม ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง และเดินทางสะดวก ใครหาที่พักในกรุงเทพต้องแวะมาที่นี่ ราคาเริ่มต้น 573 บาทต่อคืน Red Planet สุรวงศ์ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการพักผ่อนในกรุงเทพ ห้องพักสะอาดและทันสมัย บริการเป็นมิตร ทำเลดี ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ราคาเริ่มต้น 1,193 บาทต่อคืน S-Box Sukhumvit Hotel ห้องพักทันสมัย พร้อมบริการที่เป็นมิตร ทำเลดี ใกล้แหล่งท่องเที่ยว และสะดวกสบายในการเดินทางสุดๆ ราคาเริ่มต้น 1,056 บาทต่อคืน Livotel Hotel Lat Phrao Bangkok ทำเลดี ใจกลางลาดพร้าว เดินทางสะดวกทั้งใกล้ห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารมากมาย บรรยากาศทันสมัยในราคาสุดคุ้ม ราคาเริ่มต้น 549 บาทต่อคืน Red Planet Bangkok อโศก ใจกลางสุขุมวิท ทำเลเยี่ยม เดินทางสะดวกด้วย BTS อโศก และ MRT สุขุมวิท เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบายในกรุงเทพ ที่นี่คือตอบโจทย์สุดๆ ราคาเริ่มต้น 1,415 บาทต่อคืน Casa Lux Hotel ห้องพักสไตล์โมเดิร์น บรรยากาศดีเยี่ยม และทำเลสะดวกสบาย ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง และเดินทางง่าย ราคาเริ่มต้น 731 บาทต่อคืน Livotel Hotel Hua Mak Bangkok ทำเลดี ใกล้สนามกีฬาราชมังคลา และมหาวิทยาลัยรามคำแหง เหมาะสำหรับทั้งนักเดินทางที่มาติดต่องาน ผู้ที่มาเข้าร่วมอีเวนต์ ราคาเริ่มต้น 746 บาทต่อคืน